สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะ เราก็จะมาทำผลไม้ปั่นกันค่ะ ได้เครื่องปั่นมาใหม่นะคะ ผลไม้ก็ง่ายๆมากเลยค่ะ มีแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว แก้วมังกร เท่านั้นเอง หรือว่าเพื่อนๆมีผลไม้อะไรในตู้เย็นนะคะ ก็สามารถนำมาปั่นได้เลย นี่เนื้อเนียนมากเลย เราปั่นแบบ ทานแบบ ไม่ได้สกัดนะคะ แล้วก็เราใส่ น้ำมะนาวลงไปด้วยครึ่งลูก กะว่าจะลองทำทานตอนตื่นนอนตอนเช้านะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ